อ้าว วันนี้เรามาคุยธรรมะแบบง่ายๆ สบายๆ คือพวกเราเกิดมาแล้วเนี่ย มนุษย์ เป็นสัตว์ ประเสริฐ เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหา เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่างมีความสุข มีความเจริญ สิ่งที่พวกเราควรรู้ก็คือธรรมะ ธรรมะ เป็นสิ่งที่ควรรู้ควรแจ้งควรทำเข้าใจ ถ้าเราไม่รู้จักธรรม แล้วเราจะกระทำอะไร เราจะทำตัวยังไง ดูให้ดีนะ ธรรมะ ดีธรรมะเลวหรือว่าความดีความเลวเป็นธรรมะ พวกเราต้องเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจให้ดี การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ต่างจากสัตว์โลก ทั่วไป สัตว์โลกทั่วไปนั้นเป็นไปตามกรรมแล้ว แต่มนุษย์นั้นต้องเกิดมาเพื่อชำระกรรม เพื่อแก้ไขปัญหา เพื่อแก้ไขตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเอง นะดูให้ดีนะ แล้วการเกิดเป็นมนุษย์นั่นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเรา ที่เราเกิดมาเลยตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเกิดมา เราต้องมีพ่อมีแม่ใช่หรือไม่ พ่อแม่นั้นสำคัญยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเราถ้าเราไม่มีพ่อมีแม่ เรา ก็จะเกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีลมหายใจใช่ไหม เกิดมาปุ๊บ ถ้าไม่มีลมหายใจเราก็ตายตั้งแต่เริ่มต้น ที่คลอดออกมาแล้ว นี่คือความสำคัญนะ แล้วยังมีข้าวปลาอาหาร น้ำดื่ม ถูกไหมล่ะ หลักสำคัญที่สุด ในชีวิตของเราเลยที่เกิดมา พ่อแม่หนึ่ง ลมหายใจหนึ่ง ข้าวปลาอาหารเลี้ยงชีวิตเราหนึ่ง นี่แหละคือหลักมัน ทีนี้ในสถาบันครอบครัวของเรานั้น นอกจากเรามีพ่อมีแม่แล้วนี่ เรายังมีพี่มีน้องมีญาติ ถูกไหมล่ะ พ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ย นะ เราต้องเข้าใจความอบอุ่นมันจะเกิดขึ้นได้ เราต้องรักกัน สามัคคีกันใช่ไหม พ่อแม่เราควรกตัญญูรู้คุณไหม พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณต่อเราใช่ไหม ดูให้ดีนะ แม่ให้น้ำนมเราดูแลเราสั่งสอนเราอบรมเรา ประคบประหงมเรา พ่อเราพยายามหาทรัพย์ พยายามดิ้นรน ขนขวายให้ได้ทรัพย์มาเพื่อที่จะดูแลครอบครัวนั่นคือหน้าที่ของท่าน พี่เราก็เหมือนกัน น้องเราก็เหมือนกัน ถ้าเราด่าพ่อด่าแม่ ขัดแย้งพี่น้อง ครอบครัวเรามีความสุขไหม มันจะสงบได้ไหมบ้านเรา บ้านเราก็จะมีความแตกแยกใช่ไหม มองออกป่ะ ดูให้ดีนะ เพราะฉะนั้นในสถาบันครอบครัวของเราเนี่ย เราต้องรักต้องสามัคคีต้องปรองดองกัน ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะดูแลครอบครัวของเราให้มีความสุขใช่หรือไม่ นั่นเป็นหน้าที่ของเราไหม ถ้าเรามัวแต่ขัดแย้งกันเนี่ย แล้วแสวงหาแต่ที่อื่น มองว่าครอบครัวของเรานั้น ไม่ดี ไม่มีความสุข สุขหรือทุกข์มันอยู่ที่จิตของเราใช่ไหม มันเป็นหน้าที่ของเราไหม ที่จะดูแลครอบครัวเรา ที่จะร่วมกันพัฒนาครอบครัวเราให้ดี ใช่ไหม เราต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่เราไหม เออ เราต้องเคารพพี่เราไหม เราต้องมีเมตตาน้องเราไหม ถ้าเราทำหน้าที่ของเราอย่างนี้ครอบครัวมีความสุขไหม สาธุนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของเรา เราก็จะไม่ลำบากไม่เดือดร้อน เพราะเราร่วมกันแก้ปัญหาใช่หรือไม่ นอกจากครอบครัวเรามีความสุขแล้วนี่ ถ้าเรา อุดมสมบูรณ์แล้วนี่ เรา ช่วยสังคม ดูแลสังคม บ้านข้างเคียงเรา เป็นมิตรเรา ให้ทานก็ดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนข้างบ้านเราดีไหม คนข้างบ้านเรามีความสุขร่วมกับเรา ชุมชนนั้นอบอุ่นไหม ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นี่คือบทบาทหน้าที่ของเราใช่หรือไม่ ที่เราจะรู้ด้วยปัญญาว่า ถ้าเรามีความรักมีความเมตตาต่อกัน สังคมนั้นก็จะมีความสุข ใช่ไหม ทีนี้เรายกระดับมาดู ประเทศเรา ก็เหมือนครอบครัวไหม
เหมือนค่ะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่กับธรรมะเลยนะ ตั้งแต่บุรพามหากษัตริย์ของเราเนี่ยท่านมีมหาเมตตาไหม
มีค่ะ
ท่านเสียเลือดเสียเนื้อเสียไพร่พล กอบกู้ชาติบ้านเมืองมานี่ ให้มีที่ซุกหัวนอนนี่ ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเราไหม
มีมาก
เพราะฉะนั้น พระมหากษัตริย์ราชินีทั้งหลายที่เป็นประมุขของชาตินี่ เราสมควรไหมที่จะเคารพกตัญญูรู้คุณท่าน
สมควร
นี่คือหลักนะ หลักของประเทศเลยนะ หลักแห่งความมั่นคงเลย หลักแห่งสันติภาพเลยนะ ถ้าเราไปด่าพ่อ ด่าแม่เรา เราก็เดือดร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปตำหนิติเตียนสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เหมือนเราด่าพ่อด่าแม่ไหม
ใช่ค่ะ
คือประมุขของชาติเป็นศูนย์รวม อย่างในหลวงราชินีนี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มองออกไหมในพวกเรามองเห็นไหม
เห็นค่ะ
พ่อไม่ได้ตำหนิติเตียนใครนะ พ่อกำลังพูดเรื่องธรรมะ นายกก็ดีข้าราชการทหารตำรวจก็ดีนี่ นะ มีหน้าที่ ที่จะดูแลประชาชน ที่จะพัฒนาประเทศ บุคคลเหล่านั้น คือผู้ที่มีบทบาท มีหน้าที่มีธรรมะ ที่ต้องมีมหาเมตตา ต่อประชาชนถูกไหมล่ะ ก็เหมือนพี่เรานั่นแหละ เออที่ต้องดูแล น้องๆถูกไหม อืม มันไม่ต่างอะไรกับสถาบันครอบครัวนะมองออกไหมล่ะ ดูนะดูดูสถาบันครอบครัวของเราเป็นหลักนะ พ่อไม่ได้เข้าข้างใครนะพ่อพูดธรรมธรรมะนะ เป็นธรรมะที่พวกเราควรพิจารณาให้ดี ถ้าประเทศเรามีแต่ความขัดแย้ง เหมือนกับพ่อเราไปทางแม่เราไปทาง บ้านเมืองก็ไม่อบอุ่นใช่ไหม ครอบครัวเราก็ไม่อบอุ่นใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย
ค่ะ
จะมีแต่ความวุ่นวายใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่ พ่อเราทำหน้าที่อย่างดีแม่เราทำหน้าที่อย่างดี อ่าลูก ทั้งหลายก็ต้องเคารพกราบไหว้บูชา ถูกไหม ต้องกตัญญูรู้คุณใช่ไหม เพราะท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างดี นี่ก็เหมือนพระมหากษัตริย์ของเรา ในยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ย ท่านเสียเลือดเสียเนื้อถูกไหม องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา กับ พระราชินีนาถของเราเนี่ย พระบรมราชินีนาถของเราเนี่ย ท่านเป็นห่วงประชาชนไหม
เป็นค่ะ
ทั้งพระชนชีพของพระองค์นั้นน่ะพระองค์ทุ่มเทพระวรกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครเปรียบเสมอเหมือน ทั้งสองพระองค์นี้ได้เลย พวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรนี่ เราควรกราบไหว้บูชาเคารพไหม
ควรค่ะ
ควรยึดเป็นตัวอย่างแบบอย่างไหม
ควรค่ะ
ซึ่ง มันประทับตราตรึงในหัวจิตหัวใจของพ่ออยู่ตลอดเวลาว่าโอ้พระองค์เนี่ย ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก พ่อยังไม่เห็นความบกพร่องของพระองค์เลย ดูนะนี่คือนี่เรามาเปรียบเทียบกับชาติอื่นนะจะไม่มีเหมือนพระองค์ถูกไหม
ค่ะ
พระองค์ ทรงทำทุกวิถีทางเพื่อให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข ลุยน้ำลุยโคลนขึ้นเขาลงห้วยเห็นไหม
เห็นค่ะ
พระกรณียกิจของพระองค์นั่นโหมากมายก่ายกอง ที่จริงแล้วนี่ มันไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ถูกไหมล่ะ หน้าที่ของท่านคือ ดูแลให้ความร่มเย็นแผ่เมตตาให้กับพระสงฆ์นิกรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วสั่งการ นี่หน้าที่จริงๆนะ ให้กับข้าราชการทหารตำรวจหรือว่านายกรัฐมนตรีผู้ทำหน้าที่แทนใช่ไหมหรือไม่ ที่จริงบทบาทหน้าที่ที่พระองค์ทำมันเป็นหน้าที่ของใคร หน้าที่ของนายกใช่ไหม หน้าที่ของรัฐมนตรีใช่ไหม หน้าที่ของข้าราชการทหารตำรวจหรือว่า หน้าที่ของ พวกเราใช่ไหม ที่จะดูแลประเทศเองถูกไหมล่ะ พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณ ที่ให้ความเมตตา นี่พระองค์มาทุ่มเทพระวรกายของพระองค์ทั้งชีวิตเห็นไหมเพราะทั้งพระชนชีพของพระองค์ใช่ไหม ซึ่งไม่มีหรอก ยากมาก ที่เราจะเห็นบทบาทตรงนี้ เด่นชัดขึ้น นะ มันสมควรอย่างยิ่งที่ประชาชนชาวไทย ที่จะรวมใจกัน นะซึ่งเราก็เห็นทั่วแผ่นดินถูกไหม ที่พระสงฆ์นิกรเนี่ยมืดฟ้ามัวดิน นี่แหละคือเขาเรียกว่าบารมีอันสูงส่งของพระองค์ถูกไหม ที่คนทั้งหลายหลั่งไหลเข้าไปเคารพกราบไหว้บูชาพระบรมศพของพระองค์ นี่เรา ได้เสียพระองค์ ไปเพราะฉะนั้นหน้าที่บทบาทหน้าที่ของเราเราต้อง สืบทอด เจตนารมณ์ของพระองค์ ให้ประเทศไทยของเรามีความสุขเหมือนพ่อแม่เรานี่ หาที่หาทางไว้ให้พวกเรา พวกเราควรดูแลรักษา บ้านเรือน ดูแลทรัพย์สินไว้ไหม มันเป็นบทบาทหน้าที่ของพวกเราควรดูแลใช่ไหม ไม่ใช่พ่อแม่ตายแล้วแย่งกัน ครอบครัวก็บรรลัยถูกไหม มองออกไหมเนี่ย ถ้าเราต้องการให้ประเทศไทยของเรานี่นะ อยู่เย็นเป็นสุข เราควรที่จะทนุถนอม ควรพูดคุยกันควรทำหน้าที่ ต่างคนต่างพัฒนาตัวเองถูกไหม เราร่วมไม้ร่วมมือกันพัฒนาประเทศใช่ไหม แต่ทุกวันนี้มันมีหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผู้บริหารเองของเรานี่ ถ้ามีมหาเมตตา มีมหากรุณา บทบาทหน้าที่ของนายก ต้องดูแลประชาชนทั้งประเทศใช่ไหม รัฐมนตรีทั้งหลายต้องดูแล ต้องทำหน้าที่ของตัวเองข้าราชการทหารตำรวจเหมือนกันต้องทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ สุจริต ไม่ใช่คอร์รัปชันโกงกิน นี่ถ้าจะเปรียบบ้านเราก็เหมือนกับพี่น้องมาแย่งกันตลอดเอารัดเอาเปรียบกันตลอดใช่ไหม แล้วครอบครัวก็มีไม่มีความสุขใช่ไหม ต่างคนต่างแข่งแย่ง เหมือนพี่รังแกน้อง น้องก็ไม่เคารพพี่ แถมไม่เคารพ พ่อแม่ตัวเอง ครอบครัวลุกเป็นไฟใช่ไหม นี่แหละคือเหตุปัจจัยที่จะทำให้โลกวุ่นวาย เหมือนประเทศไทยของเราทุกวันนี้นี่พวกเราเห็นหรือยัง เด็กเมื่อวานซืนเนี่ยอยากปกครองประเทศ อยากแก้ไขประเทศ ไม่มีประสบการณ์ หาแต่สิ่งภายนอก มีแต่ข้อมูลข่าวสารเป็นเท็จ มันมาจากไหน มาจากผู้ที่ยังไม่มีปัญญา มาจาก คนที่ยังไม่เข้าใจธรรม ผู้บริหารประเทศ ไม่มีธรรมะใช่ไหม เราจะเห็นนะ ที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่การคอร์รัปชันโกงกินใช่ไหม ถูกไหมล่ะ นี่คือประเทศไทยของเรานะ นายกมากี่คนกี่คน โกงบ้านโกงเมืองมาตลอด ที่จริง หลักของประชาธิปไตยนี่คือประชาชนต้องเข้าใจและเลือกผู้แทนของตัวเองใช่ไหม แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ มีแต่คอร์รัปชันมาตลอดตั้งแต่ เลือกผู้แทนแล้ว ผู้แทนของตัวเองอะ โกงกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว เห็นไหม ระบบมันก็เลยผิดเพี้ยนไปหมดถูกไหม มันจะอบอุ่นได้ไงถูกปะล่ะ ในเมื่อผู้นำไม่มีเมตตาไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อ การปกครอง ต่อหน้าที่ของตัวเองใช่ไหม และผู้น้อยเอง ก็มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่ความต้องการให้คนอื่นช่วย เห็นบ้านอื่นเมืองอื่นดีกว่าบ้านตัวเอง ดีกว่าประเทศตัวเอง มองประเทศอื่น ที่จริงแล้วนี่ เหมือนบ้านเรามีวัฒนธรรมอะไรดีๆนี่หรือว่าชุมชนเรานี่ เราควรรู้จักธรรมะถูกไหมล่ะ วัฒนธรรมเป็นอย่างไร เราต้องทำใจ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนี่ เราต้องต้องรู้จักสถานที่เขาก่อนใช่ไหม ว่าเขาอยู่กันอย่างไรใช่ไหม ไม่ใช่ไปเข่นฆ่าล้างผลาญหรือข่มขู่ หรือต้องการในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้ถูกไหม ทุกวันนี้ขัดแย้งกัน เพราะเขา ไม่มีธรรมะในหัวใจไง มีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลง พวกเรามองเห็นไหมประเทศไทยที่วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร มีแต่การประท้วงแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใช่ไหม วุ่นวายไหม ไม่ควรให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยนะ วิธีแก้ง่ายนิดเดียว ปรับพวกนี้ให้หมด ปรับสถานการณ์ ข้าราชการทหารตำรวจหรือว่ารัฐมนตรีทั้งหลายทำงานเต็มที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชน นายกต้องดูแลต้องเด็ดขาด กฎบ้านกฎเมืองมีไหมใช่ไหม มองออกไหมล่ะ กฎหมายสำคัญนะ เราอยู่ในประเทศถูกไหม เราอยู่กับคนส่วนมากใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย เหมือนเราตั้งกติกาอะไรไว้นี่เราต้องทำตามไหม ต้องทำตามไหมนี่กติกา อืม หรือเราเราจะทำตามใจเรา ถ้าทำตามใจเรานี่บรรลัยนะถูกไหมล่ะ เราต้องเคารพกฎหมายบ้านเมือง ถูกไหม ว่าไปตามกฎหมาย พ่อบอกแล้วแน่ว่า ธรรมะน่ะไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหม เพราะเป็นธรรมใช่ไหม แต่กฎมีผิดมีถูกใช่ไหม ในเมื่อตั้งกติกามาแล้วมันต้องใช้กติการ่วมกันใช่ไหม ไม่งั้นก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ถูกไหมล่ะ มองออกไหมเนี่ย เหมือนหมู่บ้านหนึ่งนี่ หรือว่าครอบครัวเรานี่ เราตั้งกฎใช้ร่วมกันนี่ เราตั้งกติการ่วมกันนี่ เราจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราต้องทำตามใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่ทำตาม มันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนใช่ไหม กฎกติกาสร้างมาจากคนส่วนมากใช่ไหม มองออกมันแหละนี่ ถ้าเราคนหนึ่งคนใดนี่จะไปเปลี่ยนแปลงกติกานี่ได้ไหม มองออกไหมตรงเนี้ย เปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรเพื่อให้มันถูกใจเราใช่ไหม อันนี้บรรลัยเลยนะ นะเพราะฉะนั้น เราควร ที่จะพิจารณาดีๆนะ เราจะอยู่ในสังคมนี้นี่ เราต้องมีความเคารพ ยำเกรง นะพวกเราดูให้ดีนะการใช้ชีวิตในเมืองมนุษย์นะ ดูให้มันดี ในระบบประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยของเรานี่ เรามีพระมหากษัตริย์ เรามีพระราชินี เเรามีผู้ดูแลแผ่นดินแทน หรือนายกรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจ เราเป็นผู้ปฏิบัติตาม นี่คือหน้าที่ของประชาชนใช่ไหม เราดูหน้าที่ของเราให้ออกนะ ไม่ใช่หน้าที่เราไปสั่งสอนเขาหรือว่าไป ต่อต้านหรืออะไรทั้งสิ้น บทบาทมันหน้าที่ต่างกัน ผู้บริหารก็ต้องดูแลประชาชน ให้ความร่มเย็น ให้ความเมตตาประชาชน นี่ ถ้าเรามีความสงบแล้วนี่เราเผื่อแผ่ บ้านใกล้เรือนเคียงเราหรือประเทศข้างเคียงได้ใช่ไหม มองออกมา เหมือนบ้านเราร่มเย็นแล้วนี่ ถูกไหม มองออกปะล่ะ เราก็สามารถเผื่อแผ่ซึ่งต่อไปภัยสงครามมันเกิดขึ้น เราประเทศไทยควรเป็นอู่ข้าวอู่น้ำใช่หรือไม่ใช่ไหมล่ะ เออ พืชพันธุ์ยาหารทั้งหลายอุดมสมบูรณ์ เราก็เกื้อกูลประเทศอื่นที่เขา จะทุกข์ยากลำบาก คนหนีตายจากภัยสงคราม หนีตายจากภัยพิบัติต่างๆถูกไหมล่ะ จากโรคติดต่อร้ายแรงถูกไหม เราก็สามารถที่จะ เอื้อเฟื้อเอื้อเผื่อแผ่เขาได้ใช่ไหม มองออกไหมเนี่ยนี่คือระบบของประเทศนะ ทีระดับโลกนี่โดยดีก็เหมือนกับเรามี พุทธเจ้าของเรา เรามีพระธรรมใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย เออ พุทธเจ้าของเรามีตัวตนจริงไหม ยิ่งใหญ่ไหม เหมือนเรามีพ่อมีแม่ใช่ไหม เราสัมผัสได้ใช่ไหม ไม่ต้องอุปโลกพระเจ้ามาขึ้นมาใช่ไหม มองออกไหมเนี่ยนี่คือหลักศาสนาพุทธใช่ไหม แล้วมีพระธรรมใช่ไหม คำสั่งสอนของพระองค์เป็นจริงไหม พุทธเจ้าของเรายิ่งใหญ่ไหมทีเนี้ย พูดจริงทุกเรื่อง ถูกไหมล่ะ ทำได้หมด สิ่งที่ทำไม่ได้พระองค์ไม่ตรัสถูกไหม ไม่บอกไม่สอน แล้วพระองค์ สามารถเปิด ธรรม ที่จะให้สัตว์โลกทั้งหลายนี่ มนุษย์ทั้งหลายออกจากทุกข์ได้ใช่ไหม นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าของเรานะ มองให้ดีนะทีเนี้ย พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เหมือนแม่เราไหม เข้าใจยังทีเนี้ย นี่คือสถาบันศาสนาใช่ไหม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาใช่ไหม มองออกไหมมีตัวตนจริงทำได้จริง พระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนพี่เราไหม เข้าใจยังนี่ พุทธบริษัททั้งสี่นี่เหมือนครอบครัวเราไหม เหมือนไหม ถ้าเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเข้าใจกันนี่ ศาสนาพุทธของเราเกรียงไกรไหม ประเทศไทยของเรายิ่งใหญ่ไหม แล้วครอบครัวเราจะมีความสุขไหม เพราะฉะนั้น คนทั้งโลกเนี่ย จะเกิดสันติภาพขึ้นมาทันทีเลย สันติสุขจะตามมากันทั่วโลก โลกเราจะร่มเย็นทันทีเลย นี่คือหน้าที่ของพ่อ ที่ต้องทำ ที่พูดมาเนี่ย บอกต่ออย่างนี้ พวกเราทำได้ไหมอย่างเงี้ย แค่บอกธรรมะอย่างนี้ให้เขาทำเนี่ย ทำได้ไหม พวกเราสามารถทำได้ไหม ดูแลครอบครัวของเราให้ดี ส่งเสริมประเทศชาติของเราให้ร่มเย็น ทำแค่นี้แหละแล้วให้ทั่วโลกเขามาดูเรา เพราะเรามีสถาบันพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหม นี่คือความเป็นชาติไทยใช่ปะล่ะ มองออกไหมเนี่ย นี่แหละคือความเป็นชาติไทย คือเป็นไทยตลอดกาล ไม่เป็นทาสใคร น่าภูมิใจไหมตรงนี้ น่าภูมิใจไหม นี่แหละพ่อถึงมองเห็นประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของสันติภาพโลก เราแค่ทุกคนมีศีลห้าใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย ดูแลกันอย่างมีความสุขเอื้อเฟื้อเอื้อ อาทรต่อกัน เนี่ยปรับนะที่นี่แม้แต่ชุมชนของเราเล็กๆนี่ เราจะทำเป็นแบบอย่างใช่ไหม พุทธปนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะทำเป็นแบบอย่าง ให้พวกเราเสริมสร้างขึ้นมาได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม นะถ้าเราทำเช่นนี้นะ นั่นแหละทั่วโลกจะได้พึ่งเรา จะได้มาดูเรา นะ เอ้า พอเข้าใจไหมเนี่ย อ่าเข้าใจก็สาธุการเนาะแค่นี้แหละ